สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องนัทพามาพบกับ Ford สุขุมวิท 62 และเจ้า Wildtrak 4x4 คันนี้ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำชุดแต่งนะคะ basic มาก ๆ แต่หล่อที่สุดเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ โปรโมชั่นคันนี้สุดยอดเลยค่ะ วันนี้น้องนัทจะแนะนำค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ น้องนัทแต่งให้เป็นกระจังหน้าแรปเตอร์นะคะ พร้อมไฟ LED 3 ดวงนี้นะคะ ดูหล่อ ถัดมานะคะใส่เป็นครอบไฟให้นะคะ นอกจากสวยงามแล้วยังสามารถป้องกันตัวไฟเราได้ด้วยค่ะนะคะ มาทางนี้กันค่ะ นี่เลยเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เป็นยางคอสมิทไทนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นลายแม็กที่พิเศษมากๆนะคะ เป็นแม็กแวมไพร์นะคะ อันนี้เป็นแม็กเฉพาะเลยนะคะ ลายสวยมีหลายสีนะคะ แต่สำหรับคันนี้นะคะลูกค้าอยากได้เป็นดำทั้งคันนะคะ ก็เลยใส่เป็นแม็กลายสีดำตัวนี้เลยค่ะ สเปคยางตัวนี้นะคะจะเป็น 265/50 R20 ค่ะ หลายๆคนนะคะ คงคิดว่าใส่แม็กใหญ่ขนาดนี้นะคะ ขอบ 20 จะทำให้ล้อล้นหรือเปล่า มีปัญหาหรือเปล่า นี่เลยค่ะ น้องนัทใส่ตัวนี้แก้ปัญหาให้ลูกค้าแล้วค่ะ คิ้วล้อขนาด 6 นิ้วพร้อมหมุดหลอกนะคะ หมุดตัวนี้เป็นหมุดหลอกไม่ได้เจาะหรือทำร้ายสีรถเลยนะคะ สวยงามใช่ไหมคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น 4x4 ที่พร้อมลุยเต็มที่นะคะ มากับกล้องรอบคันเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นจุดกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่ลูกค้าหลายๆคนพะวงหรือว่ากังวลนะคะ ก็คือจะเป็นตัวครอบมือเปิดประตูนะคะ ตัวนี้กันรอยสีรถนะคะ เพื่อไม่ให้ถลอกนะคะ มาด้านหลังกันเลยค่ะ อยากให้ดูล้อด้านนี้นิดนึงนะคะว่าไม่มีปัญหาเรื่องล้อล้นแน่ๆนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ ไม่มีปัญหาเรื่องล้อล้นนะคะ ไม่มีปัญหาในการใช้งานแน่นอนนะคะ มาที่ตัวนี้กันเลยค่ะ นี่ครอบฝาท้ายกระบะตัวนี้นะคะทำให้รถมีมิติความบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูธรรมดาแต่พิเศษค่ะ มาค่ะ เรามาดูภายในกันอีกค่ะ เป็นเบาะหนังภายในสีดำนะคะ พร้อมกับตัวโหมดขับขี่ เกียร์ 10 สปีด สวยงาม ฟังก์ชันมาเน้นๆ เต็มๆ นะคะ การใช้งานคุ้มค่ากับราคาแน่นอนค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับความสวยงามและความหล่อบึกบึนของคันนี้นะคะ ที่สำคัญนะคะ ชุดแต่งทั้งหมดที่น้องรีวิวไปนะคะ เป็นชุดแต่งที่ ทำให้ลูกค้าฟรี โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กกระจังหน้าคิ้วล้อ หรือว่าครอบฝากระบะท้าย ครอบไฟหน้า ไฟหลังหรือเบ้ารองมือนะคะ ทั้งหมดนี้น้องนัททำให้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายที่สำคัญนะคะ คันนี้น้องนัทมีดอกเบี้ยพิเศษด้วยค่ะ 1.99 เท่านั้น ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจแคมเปญของคันนี้ตัวขับ 4 นะคะ หรือจะเป็นตัวอื่นๆนะคะ สามารถทักน้องนัทได้นะคะ ดอกเบี้ย 1.99 เท่านั้นนะคะ ทักมาเลยค่ะ 062-623-7855 062-623-7855 นะคะ และเดี๋ยวน้องนัทพามาพบกับคันใหม่อีกแน่นอนค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ